ครับ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ เช้าวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ วันนี้ก็เป็นวันนักขัตฤกษ์นะครับ ของเดือนกรกฎาคมนะครับ จะสิ้นเดือนแล้วนะครับ ก็ สำหรับทุกท่านนะครับที่ ทำงานนะครับ ก็ เงินเดือนก็ใกล้จะออกแล้วนะครับ แต่สำหรับท่านที่ไม่ได้ทำงานก็ ครับก็ไม่ต้อง <laughs> คิดมากนะครับ แต่สำหรับท่านที่ทำงานนะครับ ก็ต้องคิดนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าสิ้นเดือนมาก็ มันสิ้นใจนะครับ ก็ครับ บางคนก็เป็นหนี้นะครับ บัตรเครดิตมั่ง ผ่อนรถผ่อนลาผ่อนบ้านนะครับ ก็เป็นธรรมดาปกตินะครับสำหรับ มนุษย์เงินเดือนนะครับ ก็ต้องใช้เครดิตตรงนั้นนะครับ มีสิทธิ์นะ มีสิทธิ์ที่จะเอาได้ก็ต้องเอาไว้ก่อนนะครับ เอาแล้วทีนี้เราก็ต้องพยายาม ผ่อนนะครับ หาเงินมาผ่อนนะครับ ครับก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เป็นจัมโบ้ ปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะครับ ก็ ก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับสำหรับครั้งแรกนะครับ อันนี้นะครับผมบอก แต่เท่าๆที่ดูแล้วนะครับ น่าจะเป็นเนื้อสมเด็จนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับความเก่านะครับถึงนะครับ ตะกรุดเงินหนึ่งดอกนะครับ แต่ว่าหลุดล่อนไปแล้วนะครับเนื่องจาก เก่ามากนะครับ จับ <laughs> โดนหลายมือเหลือเกินนะครับ ก็ หลุดล่อนไปนะครับ ก็เป็นการ เสียหายไปนิดหน่อยนะครับ แต่พุทธคุณก็ยังยังมีนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวจะมาลง ขยายเนื้ออีกทีนึงนะครับสำหรับสมเด็จองค์นี้นะครับ ก็ ครับเป็นจัมโบ้หนึ่งนะครับ โอ้ขออภัยครับ ก็คิดว่าจะต้องเป็นเนื้อนะครับสมเด็จนะครับองค์นี้นะครับ ซูมจุดใกล้ๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ เนื้อก็จะแตกลานนะครับสังเกตดูนะครับ เนื้อสมเด็จนะครับ แสงไม่พอนะครับ ดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังก็จะเป็นยันครับ ตีนสิงเหนะครับ ขอบก็จะมีรอยปิ้นนิดหน่อยนะครับสำหรับจัมโบ้หนึ่งนะครับ องค์นี้นะครับ บนก็เขียนว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับ ข้างล่างเขียนว่าวัดประดู่ชิมพีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้องอกนะครับเนื้อปูนนะครับปูนงอกนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆขาวๆตรงนี้นะครับ ครับก็ฝากเพื่อนๆไปด้วยนะครับพิจารณากันนะครับ เป็นการศึกษานะครับ เนื้อพระนะครับ ก็ ครับก็มาต่อกันองค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับองค์นี้นะครับ ก็จะมีเส้นเกศาครับเต็มองค์นะครับเป็นกระจุกเลยนะครับ เทียบขอบพระนะครับด้านซ้ายด้านขวานะครับนี่ครับ ด้านซ้ายขององค์พระนะครับจะกว้างกว่าด้านขวาขององค์พระนะครับขอบองค์พระนะครับ ตะกรุดนะครับก็ ตรงนี้นะครับเป็นตะกรุดเงินนะครับ มีการแช่น้ำมนต์นะครับองค์นี้นะครับ ด้านหลังก็ยันตินสิงเหนะครับ ก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เนื่องจาก อาจจะเป็น ยุคแรกนะครับ แต่อาจจะเป็นยุคแรกแต่ว่า อาจจะเป็นบล็อกหลังๆนะครับเนื้อพระล่อง ยันอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เช่นกันนะครับมีรอยปิ้นให้เห็นนะครับ อันบนหนึ่งเนื้อผงใบลานนะครับองค์นี้นะครับ จะโบราณสักหน่อยนะครับองค์นี้นะครับ ก็จะมีนะครับ เป็นเกศาเป็นกระจุกนะครับอยู่ด้านหน้าองค์พระนะครับ ครับก็ฝากให้เพื่อนๆพิจารณากันอีกหนึ่งองค์นะครับ มาองค์นี้นะครับองค์นี้นี่ห่างไกลเลยนะครับองค์นี้เนื้อก็จะเป็นเนื้อผงธูปนะครับแต่ว่า เป็นตะกรุดเงินด้วยนะครับ ห่างนะครับ แต่ว่าขอบพระนะครับก็ ขอบพระนี้มันจะเท่ากันนะครับมองมองดูแล้วนะครับ นี่นะครับก็จะเหมือนเหมือนกันเลยนะครับ นี่ก็เอาไว้ไปพิจารณานะครับเป็นเพื่อการศึกษาต่อไปนะครับองค์นี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีรอยปิ้นเช่นกันนะครับ ก็เป็นจัมโบ้หนึ่งเช่นกันนะครับ นี่ครับ ที่ขอบพระครับ นี่ครับ ตะกรุดเงินนะครับ องค์นี้ไม่ได้แช่น้ำมนต์นะครับองค์นี้ไม่ได้แช่น้ำมนต์ ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณาเช่นกันนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับ สำหรับนี้องค์นี้นะครับก็จะเป็นเนื้อเกสรนะครับ ตะกรุดทองนะครับ เนื้อเกสรตะกรุดทองคำนะครับองค์นี้นะครับ อ่านะครับอันนี้ก็จะเป็นยันตีนสิงเหเช่นกันนะครับ ตรงนี้นะน่าศึกษานะครับเนื้อเกสรนะครับ อ่าครับ ก็จะมีอยู่สี่องค์นะครับ เพื่อนๆจะพิจารณานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับทุกท่านที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิว ดูเนื้อองค์นี้อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเป็นเนื้อสมเด็จ แท้แน่นอนไหมครับนะ นี่ครับ ครับก็จะมี เนื้อสมเด็จนะครับเนื้อผงใบลานนะครับ เนื้อเกสรนะครับ องค์นี้ไม่แน่ใจนะครับองค์นี้ไม่แน่ใจนะครับ <laughs> ในตำราไม่มีนะครับเนื้อผงธูปนะครับแต่ก็อาจจะเป็นเนื้อเกสรก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ แต่สีก็จะผิดเพี้ยนไปนะครับออกไปเทาๆนะครับขาวเทานะครับ คล้ายๆผงธูปนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับ จะออกโบราณสักหน่อยหนึ่งนะครับ เก่านะครับ เชียร์น้ำมนต์นะครับ มีเส้นเกศาทั่วองค์นะครับ ข้างหน้านะครับด้านหน้านะครับที่มีเส้นเกศา มีกระจุกนะครับ ขอบพระได้นะครับด้านซ้ายด้านขวานะครับ หลังเต่านะครับ ตะกรุดเงินนะครับ อันนี้แช่น้ำมนต์นะครับ เพื่อนๆบางคนบอกว่าเออทำไมหมุนไวจังอะมองไม่ทันนะครับก็ <laughs> ก็ให้ชมคร่าวๆนะครับถ้าอยากชม แบบถูกใจก็ต้องมาชมองค์องค์จริงนะครับ มาคุยกันนะครับ หรือไม่งั้นก็ นะครับ เช่าบูชาไปนะครับเป็นเจ้าของเลยนะครับเพื่อจะได้ดู ให้สะใจนะครับ ก็ยินดีแบ่งปันนะครับหากท่านใดสนใจนะครับก็ทักเข้ามาได้นะครับ ทั้งสี่องค์นี้นะครับ นี่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ ยังไม่ได้ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ครับก็ขอขอบคุณอย่างสูงครับทุกท่านนะครับที่ ติดตามกันมาตลอดนะครับ ได้เป็นกำลังใจกันนะครับได้หาพระมาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้ง ไปตลอดชีวิตนะครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะต้องทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับท่านใดสนใจนะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด แปด สาม เจ็ด ศูนย์ สี่นะครับสอบถามได้นะครับ ถึงราคานะครับ พูดคุยกันได้นะครับ ถ้าพอใจนะครับทั้งสองฝ่ายก็ แบ่งปันกันไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ